บทเรียนหลายๆคนที่ผ่านมา ว่าระบบกษัตริย์เนี่ย จะใช้วิธีเสร็จนาฆ่ากูถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล
ครับ
ใช้แบบนี้มาตลอดใช้จอมพลสฤษดิ์ ยึดอำนาจเสร็จก็ฆ่าทิ้งจอมพลถนอมก็จัดการหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นสนธิบังเนี่ยยึดอำนาจแล้วก็ไม่ให้เป็นนายก
ครับ
ให้องคมนตรีเป็นนายก แล้วก็บิ๊กบังเองก็ไม่มีความหมายเลยพอเกษียณอายุราชการก็เป็นหมาตัวหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นประยุทธ์เนี่ยจึงมีบทเรียนจากตรงนั้นบอกว่าเมื่อยึดอำนาจแล้วตัวเองต้องเป็นนายกเอง
ครับ
แต่พอเป็นนายกเองเนี่ยฝ่ายระบอบกษัตริย์เองก็ไม่ไว้วางใจ
ครับ
ใช่ไหมเพราะประยุทธ์เนี่ยพูดง่ายว่าควบคุม
ครับ
นะควบคุมคณะรัฐมนตรีเอาเป็นทหารทั้งนั้น
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความไม่ไว้วางใจกันตอนนี้
อืม
เพราะประยุทธ์เนี่ยที่พูดว่าจะให้มีการเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยเชื่อเถอะไม่มี
ครับ
เพราะถ้าประยุทธ์ให้มีการเลือกตั้งประยุทธ์ก็หมดจากอำนาจมันก็ไม่ต่างอะไรกับบิ๊กบัง
แล้วยังไงอาจารย์ก็จะอยู่ต่อกันไปเรื่อยๆเลยครับ
ถ้าอยู่ต่อก็ต้องพูดง่ายว่าก็อยู่ขี่หลังเสือจนกว่าจะถูกล้มนั่นแหละ
ครับ
เพราะถ้าก็ ยกตัวอย่างยึดอำนาจปี49ไง นะและให้มีการเลือกตั้งแล้วเป็นไง พอเลือกตั้งก็แพ้ แล้วบิ๊กบังเนี่ย คนที่มีอำนาจเนี่ยหัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ย
ครับ
นะมีอำนาจไหมอ่ะ
อืม
พอเกษียณแล้วก็จบเลย
ครับ
แล้วในที่สุดกลุ่มทุนใหม่ก็กลับมามีอำนาจอีก
อืม
ดังนั้นเที่ยวนี้ถ้าสมมุติว่า ประยุทธ์เนี่ยจัดให้มีการเลือกตั้งอีก1 ปีข้างหน้า
ครับ
ถ้าไม่แปรปัดก็พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะต้องได้เสียงข้างมาก
ครับ
ใช่ไหมพรรคการเมืองประยุทธ์ไม่มีทางหรอก
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยประยุทธ์เองเนี่ยก็จะไม่ตั้งพรรคการเมืองจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
และถ้าเป็นงั้นประยุทธ์ก็หมดอำนาจเนี่ยถ้าหมดอำนาจและประยุทธ์
ครับ
ไม่กังวลเหรอ
ครับ
ทีนี้ก็อาจจะมีการชุมนุมเรียกร้องให้ยกเลิก กฎหมายนิรโทษกรรมคนที่ก่อรัฐประหารยึดอำนาจซึ่งเป็นกบฏและประยุทธ์ไม่เข้าคุกเหรอ
ครับ อาจารย์คิดว่าจะมีการแก้ไขกฎกติกาของรัฐธรรมนูญนะครับให้เกิดมีการเลือกตั้งให้ไม่ได้เปรียบเอื้อต่อฝ่ายอนุรักษ์นิยมไหมฮะ เช่น
ได้เปรียบยังไงก็ไม่มีทาง
เลือกตั้ง30แต่งตั้ง70อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่าเป็นพอเป็นไปได้ไหม
แล้วถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้เนี่ยมันยกเลิกกฎหมายศึกก็จะมีการชุมนุมคัดค้าน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พอชุมนุมคัดค้านคุมคัดค้านทีนี้ถ้าประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยจับมือกันล่ะครับ
อืม
และอะไรจะเกิดขึ้นน่ะคนออกมาเป็นล้านนี่ถามว่า เอ้าพอแต่งตั้ง30เนี่ยแปรผันก็ไม่ได้เพื่อไทยก็ไม่ได้เฮ้ยกูมาจากการเลือกตั้งไงมึงแต่งตั้งไป30เนี่ยกูแย่พวกนี้ก็ไม่เอา
ครับ
และทีนี้มันก็รุมกินโต๊ะประยุทธ์จันทร์โอชาทีนี้แล้วประยุทธ์จะอยู่ได้เหรอ
ครับ ครับ
มันไม่ได้แล้วโลกปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
ครับ
จะทำตามไม่แบบระบบแต่งตั้งเหมือนกับสมัยยุคสฤษดิ์ยุคถนอมมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
ครับ แล้วเข้าสู่เรื่องการเปลี่ยนผ่านนะครับ ราชการอาจารย์คิดว่าชนชั้นนำในระบอบเก่าเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้หรือเปล่าครับในเรื่องการจัดสรรอำนาจจัดสรรตัวบุคคลนะครับในการ อยู่ตำแหน่งสำคัญ
ถามว่าระหว่างใครกับใครอ่ะ ระหว่างฝ่ายทุนใหม่โลกาภิวัตน์กับระบบกษัตริย์หรือว่าในฝ่ายระบบกษัตริย์ด้วยกันเอง
ระหว่างฝ่ายระบอบกษัตริย์ด้วยกันเองครับ
ระบบกษัตริย์ด้วยกันเองเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็มองโดยรูปการที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่ผม พูดเรื่อง Star Wars
ครับ
ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายว่าวันนี้มันมีการแก้ กฎมนเทียนบาน ให้ผู้หญิงเป็นกษัตริย์ได้
ครับ
ทีนี้เนี่ย ปัญหาว่าถ้า รัชกาลปัจจุบัน รัชกาลปัจจุบัน ถ้าหากว่าไม่จัดอะไรไว้เรียบร้อย พระเจ้าอยู่หัวสวรรคต พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตแต่ถามว่าจะสนับสนุนให้ใครขึ้น
ครับ
ในกฎมนเทียนบานและรัฐธรรมนูญก็คือต้องสมเด็จพระบรมซึ่งเป็นองค์รัชทายาท
ครับ
ต้องให้ขึ้นและทีนี้ถามว่าไอ้พวกอำมาตย์พวกเปรมพวกกองทัพพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ปลื้มกับพระบรม ถ้าเขาปลื้มกับพระบรมมันก็ไม่มีปัญหาเรื่อง Star Wars หรอก
ครับ
เราดังจะเห็นได้จากการที่พวกเราไปจัดชุมนุมกันที่ถนนอักษะใช่ไหม
ครับ
ไอ้นั่นมันก็เป็นนัยยะสำคัญอยู่แล้ว
อืม
ว่าตรงนั้นได้รับไฟเขียวจากเจ้าของบ้าน
ครับ
แล้วทำไมเจ้าของบ้านถึงให้ไฟเขียวก็แสดงว่ามีกลุ่มบุคคล ในพวกเขาเนี่ยต่อต้านพระบรม
อ๋อครับ
ซึ่งมันก็ปิดกันไม่มิดก็เป็นที่รู้กันอยู่
ครับ
ต่อต้านอะไรอ่ะก็ต่อต้านคือไม่อยากให้ขึ้นเป็นราชการต่อไป
ครับ
ถึงขนาดมีการพูดคุยกันในพวกองคมนตรี กับอดีตเอกอัครราชทูตอเมริกัน
ครับ
นายอีริกจีจอห์นสันว่าพระบรมไม่เหมาะสมที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์
อืม
แต่ไม่มีทางเลือก นะดูเหมือนว่าจะเป็นเปรมเป็นสิทธิเสวตศิลาเป็นอนันต์ปัญญาชุนนี่แหละ
ครับ
นะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในฝ่ายเขา การพูดอย่างนี้นี่ก็หมายความไง ก็หมายความว่าไม่ ต้องการให้พระบรมขึ้นถึงขนาดพูดถึงว่าไม่มีทางเลือกนอกจากให้หายสาบสูญไป
ครับแล้วมีโอกาสไหมครับที่จะเกิดความรุนแรงระหว่างบรรดาชนชั้นนำเองในการแย่งชิงอำนาจนะครับ
ก็ถ้าหากว่าสิ้นรัชกาล นะสิ้นรัชกาลแล้วก็ พูดง่ายว่า เขาขัดขวางไม่พระบรมขึ้น
ครับ
แล้วถามว่า จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถ้าไม่ขึ้นเอาใครขึ้น จะเอาพระเทพขึ้นอย่างนั้นหรือ
ครับ
ถ้าเอาขึ้นแล้วก็รัชทายาทองค์ที่หนึ่งพาไปไหนต้องปลดก่อนนะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่ามันเท่ากับไม่ปฏิบัติตามไม่กฎมนเทียนบานไม่บัตรตามรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดกฎมนเทียนบานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงนี่เป็นกษัตริย์ไม่ได้นะ
ครับ
ตลอดมาเลยแหละในประเทศไทยและก็ในเอเชียด้วยไม่มี ถ้าในสังคมชาวคริสต์เนี่ยมีผู้หญิงเป็นกษัตริย์แต่ในสังคมชาวพุทธและ มุสลิมไม่มีนะ จะมีก็นัวบูเชกเทียนเทียนของจีนใช่ไหมมันไม่มีฮะไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางเป็นญี่ปุ่นเป็นเอเชียทั้งหมดไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพระเทพได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเอเชียนะ
แล้วมีโอกาสจะเกิดความรุนแรงขึ้นไหมครับอาจารย์ระหว่างสองขั้วอำนาจ
ก็มันอยู่ที่ว่าพระบรมยอมไหมอ่ะ
อืม
และถ้าอย่างนั้นแล้วก็ พูดได้ว่าแล้วเอาพระบรมไปไว้ตรงไหนอ่ะ
ครับ
มันก็ข้ามสิ
ครับ
ฮะแต่ทีนี้ถ้าหากว่า ให้พระบรมขึ้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยถามว่าแล้วพวกนี้เขาอยู่ได้ไหมอ่ะ
อืมครับ
เขาก็กลัวไงเข้าใจไหม
ครับ ครับ
พวกเขาก็กลัวเขาก็ต่อต้าน
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่า ไม่ให้พระบรมขึ้นก็ต้องปลดก่อน
ครับ
คนที่จะปลดรัชทายาทได้ก็คือพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ถามว่าจะปลดด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
ตอนนี้ถ้าสมมติจะปลดพระบรมปลดด้วยเหตุผลอะไร พระบรมได้มีความผิดอะไร
ครับ
ไม่มีนะ ถ้าจะมีก็บอกความประพฤติไม่ค่อยเรียบร้อยมีเมียมีอะไรมากไอ้ตรงนี้ พระเจ้าแผ่นดินที่ผ่านมาก็ความประพฤติไม่เรียบร้อยเกือบทั้งหมดมีเมียมากเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
รัชกาลที่ห้ายิ่งมากกว่าพระบรมอีก
ครับ
<laughs> เป็นข้ออ้างไม่ได้
ถ้าฟังอาจารย์วิเคราะห์แสดงว่าสถานการณ์ก็ยังผันผวนยังไม่แน่นอนก็จะเกิดความรุนแรง
ใช่ไหม ก็วันนี้ก็เราคิดว่าเนี่ยถ้าสิ้นรัชกาลเนี่ยแล้วเกิดจลาจลแย่งชิงอำนาจกันนั่นแหละ เกิดขึ้นได้
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่า ระบอบกษัตริย์ล้มเลย
แล้วประชาชนจะอยู่ยังไงครับอาจารย์ครับประชาชนจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงต้องมีการวางแผนรับมือยังไงครับกับสถานการณ์เช่นนี้อาจารย์
ก็คือวันนี้ประชาชนก็ต้องตาสว่างไงก็ต้องรู้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ประเทศไทยนี่คนเพียงตระกูลเดียวเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แล้ววันนี้ประชาชนคนไทยก็พอจะรู้กันอยู่พอสมควรแล้ว
ครับ
ดังนั้นก็เตรียมความพร้อมถ้าเกิดมันจลาจลแย่งชิงกันเนี่ยก็ ตาอินกับตานาตีกันประชาชนก็เป็นตาอยู่
ครับ
ก็บอกไม่ต้องมีซะเลยก็จบแค่นั้นเอง
เพราะที่ผ่านมา ถ้ามีการแย่งชิงอำนาจกันเมื่อไหร่นะประชาชนมักจะถูกนำไปเป็นเครื่องมือในการต่อรองเสมอ ของแต่ละฝ่าย
แต่ก่อนเนี่ยเขามันไม่ใช่ว่าแย่งชิงกันในลักษณะที่พูดนะว่าแย่งชิงกันในเรื่องนั่นก็แย่งชิงกันระหว่างกลุ่มทุนแย่งชิงกันระหว่างพรรคการเมืองแย่งชิงกันในการทหารมันไม่ได้แย่งชิงกันในระบบกษัตริย์
ครับ
<laughs> แย่งชิงกันในระบบกษัตริย์ไม่ใช่
ครับ
<laughs> กษัตริย์เนี่ยก็พูดนะอยู่เบื้องหลัง สนับสนุนกองทัพสนับสนุนประชาชนอะไรตรงนี้คือ ไม่โผล่มาให้เห็น
ครับ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นประชาชนมองเห็นแล้ว
ครับ
คำว่าตาสว่างคืออะไร
ครับ
คำว่าตาสว่างก็คือรู้แล้วว่าปัญหาของประเทศไทยใครเป็นตัวปัญหาใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนประชาชนไม่ตาสว่างเลย
ครับ
คือไม่รู้ ตอนเสื้อเหลืองออกมาก็ด่าแต่สนธิลิ้มทองกุลจะตีกับสนธิวันนึง3 เวลาก็ไม่รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสนธิคือใคร
ครับ ครับ
ก็ผมก็บอกว่าไปตีมันให้ตายทำไมสนธิจำลอง ตีมันตายก็ไม่จบหรอกเพราะมันก็เป็นแค่ตัวละครที่เขาเชิดขึ้นมาเท่านั้นเองก็เหมือนวันนี้เราไปด่าประยุทธ์ด่าให้ตายอ่ะนะประยุทธ์ไปเดี๋ยวก็ประอื่นก็ขึ้นมาแทนอีกอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหมด่าบิ๊กบังแล้วบิ๊กบังไปใครมาล่ะเข้าใจไหมตรงนี้
ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็ต้องรู้ว่าต้นตอปัญหาคือใคร
ครับ
วันนี้ก็เป็นที่รู้แล้วว่าต้นตอปัญหาของประเทศนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทหารมันไม่ใช่ทุนแต่มันเป็นระบบเก่า
ครับ
เป็นโครงสร้างเก่า
ครับ
การจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศ
ครับอาจารย์ครับคือสมมุติว่ามีการประนีประนอมกันระหว่างบรรดาชนชั้นนำเก่านะครับในบรรดาการเรื่องราวของการสืบราชการเนี่ย และชนชั้นนำใหม่ที่จะขึ้นมาหรือกลุ่มทุนใหม่ที่อาจารย์เรียนถึงนะถ้ายังเกิดมีการประนีประนอมกับกลุ่มทุนเก่าหรือชนชั้นนำเก่านะครับ อนาคตประเทศไทยข้างหน้าจะเป็นยังไงครับอาจารย์
คือมันคงประนีประนอมกันไม่ได้หรอก
ครับ
ระหว่างอนาคตกับอดีตมันประนีประนอมไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะไอ้ระบบศักดินาหรือระบบกษัตริย์เนี่ยเขาต้องการดึงประเทศให้ถอยหลัง
อืม
อย่าลืมคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ใช่ของใหม่ มันเป็นของเมื่อ100 ปีที่แล้ว ในการที่สังคมเกษตรที่ล้าหลังต้องทำนาต้องอะไรเองอะไรทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มีมาแล้วและเป็นยุครุ่งเรืองของระบบกษัตริย์ไง ระบบศักดินารุ่งเรืองในยุคสังคมเกษตรที่ล้าหลังเพราะฉะนั้นในคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือดึงสังคมให้ถอยหลังไม่ไปข้างหน้า ทีนี้ไอ้ทุนโลกาภิวัตน์เนี่ยมันต้องการแข่งขันนำประเทศพัฒนาไปสู่การแข่งขันในอนาคตแล้วอนาคตกับอดีตเนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันมันเป็นไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
มันจะอยู่ร่วมกันได้ไงถ้าคุณใช้เรือเจลกับคุณใช้เรือเร็วแล้วคุณจะไปกันได้ยังไงใช่ไหมคุณก็ต้องเลือกเอาอย่างวันนี้คุณต้องการใช้เรือที่เร็วหรือว่าคุณต้องการใช้เรือเจลที่ช้าๆคุณบอกว่าอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกันได้ยังไง
ครับ ครับ ครับ
ระหว่างไอ้อนาคตกับอดีตเนี่ยเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ระหว่างทุนโลกาภิวัตน์กับระบบศักดินาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะอยู่ร่วมกันได้มันก็ต้องต่อสู้กัน ไอ้นี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ก็ในโลกมันก็ผ่านมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ถามว่าประเทศไหนในโลก เนี่ยในยุคปัจจุบันทุนโลกาภิวัตน์ แล้วไอ้ระบบเก่าที่อยู่ร่วมกันได้เนี่ยประนีประนอมระหว่างทุนโลกาภิวัตน์กับศักดินาเนี่ย
ครับ
ไม่มีสักประเทศในโลกนะ
ไม่มี ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะเพราะว่าถ้าคุณไม่พัฒนา ประเทศไป สู่การแข่งขันในอนาคต คุณก็หยุดนิ่งถอยหลังก็พม่าเป็นตัวอย่าง
ครับ
พม่าเนี่ยต้องการที่จะหยุดนิ่งใช่ไหมไม่ต้องการพัฒนาประเทศปิดประเทศ
ครับ
ไม่คบค้าสมาคมกันแล้วเป็นไงอยู่ได้ไหมพม่า
ครับ
ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ในที่สุดว่าก็ต้องคล้อยตาม สภาวะของโลก
อืม
ต้องเปิดประเทศในที่สุด
ครับ
ดังนั้นวันนี้ระบบเก่าของเราเนี่ย คือผู้นั้น เขากังวลต่ออนาคตว่าจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ไม่ได้ถึงเสียสถานะ
ครับ
ความเป็นในกลุ่มชั้นนำของเขาแต่ความจริงเขาก็หากินอยู่กับทุนโลกาภิวัตน์เขาหากินอยู่กับทุน
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่พยายามที่จะให้ประชาชนเนี่ยพูดง่ายว่า
ครับ
ยอมรับ สภาวะในอดีตไม่ให้ดิ้นรนไปข้างหน้า นะแต่ตัวเขาเองก็พูดนะเขาไม่ได้อยู่อย่างพอเพียง
ครับ
ก็ถามว่าอยู่อย่างพอเพียงไหมอ่ะ
ครับ
อยู่พอเพียงมีทรัพย์สินตั้ง1,190,000 ล้านนะพอเพียงหรือเปล่า
ครับครับ
มันไม่ใช่
ครับทีนี้อยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์นะฮะอนาคตของประเทศไทยนะครับในระยะสั้นถึงระยะกลางแล้วก็ระยะยาวระยะสั้นนี่ก็ประมาณ5 ปีถึง10 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจารย์กับระยะยาว
ก็เรามองว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ระบอบกษัตริย์สนับสนุนให้ประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะมีสถานการณ์3สถานการณ์เกิดขึ้น
ครับผม
นะผมก็ได้พูดไปในคลิปนะ
ครับ
คือเราต้องเท้าความไปในอดีตหน่อย การที่ระบอบกษัตริย์สนับสนุนจอมพลสฤษดิ์ให้ยึดอำนาจและปกครองด้วยระบอบเผด็จการมันเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดการต่อสู้โดยอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
ใช่ไหม จากการที่ ระบอบกษัตริย์สนับสนุนให้ยึดอำนาจเมื่อ 6 ตุลา ให้ธานินทร์ ไกรวิเชียร ปกครอง ประเทศด้วยพูดง่ายเผด็จการสุดขั้วเหมือนกันกับจอมพลสฤษดิ์ มันทำให้นักศึกษาประชาชนเข้าป่าจับอาวุธร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นประวัติการเลยตอนนั้นนะจนกระทั่งเนี่ยเขาหวั่นไหวเลยนะตอนนั้นอเมริกายังหวั่นไหวเลยตอนนั้น
ครับ
แล้วก็จากการที่สนับสนุนให้สนธิบังยึดอำนาจ ทำให้เกิดอะไรขึ้น เกิดสถานการณ์คนเสื้อแดงเห็นไหมคนเสื้อแดงลุกขึ้นสู้ ไม่เคยมีนะที่ประชาชนที่ลุกขึ้นสู้แบบนั้นไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ยเกิดขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนให้ประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจครั้งนี้เนี่ย มันจะมีสถานการณ์เหมือนกับสมัยจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจ
ครับ
ก็คือ อาจจะเกิด นะกองกำลังลุกขึ้นสู้ของประชาชนตาสว่าง ก็เพราะว่าถ้าหากว่าประยุทธ์เนี่ยใช้อำนาจเผด็จการไปยาวนานแน่นอนที่สุดอาจจะสองพรรคการเมือง ถ้าสมมุติว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
และปกครองด้วยระบบเผด็จการต่อไป
ครับ
ในที่สุดพรรคการเมืองก็ไม่ยอม
อืม
นะ จะรวมตัวกัน
ครับ
เหมือนกับประเทศเนปาล
<laughs> ครับ
รวมตัวกันก็หมายความเป้าหมายก็คือประยุทธ์เมื่อประยุทธ์แล้วใครที่อยู่เบื้องหลังประยุทธ์เป้าหมายก็คือจะสู้กับระบอบกษัตริย์ สามถ้าเกิด พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตในระหว่างที่ประยุทธ์กุมอำนาจอยู่
ครับ
แล้วมันเกิดการแย่งชิงกัน
ครับ
นะฝ่ายสนับสนุนน้องสาวกับฝ่ายสนับสนุนพี่ชาย มันเกิดการแย่งชิงกัน
ครับ
ในที่สุดก็เกิดจลาจล พอเกิดจลาจลก็มีสิทธิ์ที่
อืม
ระบอบกษัตริย์ก็จะล้มได้
ครับ
สิ้นสุดระบอบกษัตริย์ตรงกับคำทำนายเลย
อืม
ว่ามีแค่9รัชกาลก็เป็นไปได้
ครับ
ถามว่าสถานการณ์นี้เนี่ยนะ มันเกิดขึ้นได้ทั้ง3สถานการณ์
อืม